สวัสดีครับ ผมเดวิดนะครับ วันนี้ผมพามาชมคอนโดที่ปาร์ค ยี่สิบสี่ เป็นยังไงเดี๋ยวตามไปชมกัน สำหรับห้องนี้จะอยู่ตึก สอง ชั้น สอง นะครับ ขนาด สามสิบ ตารางเมตร พอเข้ามานะครับ ทางด้านขวามือของผมเนี่ยนะครับ เจ้าของจะบิวตู้ เสื้อผ้าอยู่ทางด้านนี้นะครับ บิวเต็ม ผนังเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะครับ จะมีเคาน์เตอร์ครัวนะครับ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า อยู่ทางด้านซ้ายมือ ทางด้านหลังของผมจะเป็นประตูทางเข้านะครับ เป็นระบบ digital door lock แล้วก็ ห้องนี้จะมีประตู partition นะครับ สามารถ สามารถที่จะกั้นปิดได้แบบนี้นะครับ เพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ เตียงนะครับ เตียงจะให้เป็น หก ฟุตนะครับ King Size จะมี ตู้ข้างเตียงอยู่ทางด้านนั้นนะครับ ระเบียงจะหันหน้าไปทางถนนสุขุมวิทนะครับ อยู่ชั้นสองนะครับสำหรับท่านที่ ไม่ชอบอยู่คอนโดชั้นสูงนะครับ ห้องนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ตัวอ่างล้างหน้าแล้วก็ shower จะอยู่ทางด้านนี้ สำหรับท่านที่สนใจอยากจะเข้ามาชมคอนโดห้องนี้ สามารถติดต่อผมได้ตามรายละเอียดที่ให้ไว้ด้านล่าง สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ